แนวโน้มการระบาดที่เพิ่มมากขึ้นทำให้วันพรุ่งนี้วันเด็กแห่งชาติจะจัดการในรูปแบบออนไลน์และจะมีการถ่ายทอดสดผ่านช่อง เอ็น บี ที หนึ่งในไฮไลท์ก็คือนายกจะพาเด็กๆไปดูห้องทำงานครับ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าปีนี้ทำเนียบรัฐบาลจะจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติในรูปแบบออนไลน์นะครับและจะถ่ายทอดสดผ่านช่อง เอ็น บี ที ในวันเสาร์ที่ แปด มกราคมตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงเที่ยง โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือ หนึ่ง นายกจะพบกับเยาวชนนายกพบเยาวชนเนี่ยจะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยนะครับช่วงแรกนายกจะพาเด็กเล็กห้าคนไปเยี่ยมชมห้องทำงานแล้วให้เด็กๆได้ลองนั่งเก้าอี้นายกเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนในอนาคต ส่วนช่วงที่สองนายกจะพบผู้แทนเยาวชนดีเด่นและคนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติจำนวน สิบเก้า คน กิจกรรมที่สองนะครับก็คือกลุ่มนักเรียนนักศึกษาจะมาขับร้องและบรรเลงเพลงของเยาวชน และกิจกรรมที่สามเป็นการนำเสนอสาระเรื่องการอนุรักษ์โลกและทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ